บางทีเราไม่ต้องร้องไห้ให้ใครเห็นหรอกนะ เพราะคนที่เข้าใจเราจริงๆอ่ะเขาฟังจากใจไม่ใช่ฟังจากเสียงสะอื้น สวัสดีครับ ผมเป้ชนาทิพย์ วันนี้จะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆฟังเรื่องหนึ่ง เรื่องของคนที่ไม่เคยร้องไห้ เหมือนเรา คนที่เก็บไว้เงียบๆแล้วบอกตัวเองว่าไม่เป็นไร ทั้งที่ข้างในมันพูดไม่ออก บางคนเห็นเรานิ่ง เขาอาจจะคิดว่าเราเข้มแข็ง แต่จริงๆแล้วมัน ความเข้มแข็งของเรามันไม่ได้อยู่ที่ไม่ร้อง แต่มันอยู่ที่เรายังยืนอยู่ได้ ทั้งที่ใจมันสั่นไปหมด แล้วบางคืนเราก็แค่เงียบ แล้วอยู่กับความคิดของตัวเอง ภาพเก่าๆคำพูดเดิมๆ มันก็วนกลับมาเองโดยไม่ต้องเชิญ ความรู้สึก แต่เราก็ยังไม่พูดออก เพราะบางทีเราแค่เหนื่อยกับการอธิบาย เหนื่อยกับการต้องบอกใครว่ามันไม่เป็นไร ทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่ไหวเลย แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับ การที่เรายังพูดกับตัวเองแบบนี้ มันแปลว่าใจเรามันยังไม่ดับ ยังมีเสียงอยู่ในนั้น เสียงที่อยากหายดี เสียงที่อยากให้อดีตมันเบาลงหน่อย เพราะคนอาจร้องออกมาได้ แต่บางคนก็ไม่ บางทีเราก็แค่เงียบ แล้วปล่อยให้หัวใจมันพูดแทน ไม่ต้องร้อง ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ แค่เรายังฟังตัวเองอยู่ ก็ถือว่าเก่งมากแล้ว ทุกครั้งที่เรานั่งอยู่กับใจตัวเอง แล้วมันเริ่มจะคลอขึ้นมา นั่นไม่ใช่ว่าความอ่อนแอเลยนะ แต่มันคือสัญญาณว่าใจเรายังรู้สึก มันยังไม่ชินกับความเย็นชา ยังมีมนุษย์อยู่ในนั้น ที่พร้อมจะรัก พร้อมจะอ่อนโยนอีกครั้ง เราร้องไห้ หรือไม่ร้องมันไม่สำคัญเท่ากับว่าเรายังฟังหัวใจของเราอยู่หรือเปล่า เพราะบางทีแค่ได้ฟังมันพูดเบาๆ มันก็เหมือนเราปลอบตัวเองไปครึ่งหนึ่งแล้ว และที่สำคัญ เรายังอยู่บนโลกใบนี้ ยังมีลมหายใจ ยังมีโอกาสจะเริ่มใหม่ ยังมีเวลาที่จะค่อยๆรักตัวเองให้ได้อีกครั้ง ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคน หากชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อรับพลังบวกใหม่ๆทุกวันนะครับ